เอาละครับทุกคนห้ามกระพริบตาเป็นเด็ดขาดเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการเล่นไพ่ o วอท์เทเบิลจนถึงขั้นประยุกต์ใช้เลยสเต็ปแรกเราต้องมีอะไรก่อนครับฐานข้อมูลครับอย่างเช่นผมฐานข้อมูลออเดอร์ครับชื่อผู้ขายอะไรก็ว่ากันไปครับสมมติผมอยากจะรู้ว่าผู้ขายแต่คนขายได้ยอดรวมเท่าไหร่ทุกคนสังเกตไหมครับก่อนทํไพ่ v วอท์เทเบิลขอทํารายงานเราต้องมีข้อมูลก่อนใช่ไหมเช่นชื่อผู้ขายแล้วยอดนะครับยังไม่มีทุกคนก็ต้องมีข้อมูลก่อนที่จะทํารายงานถูกต้องไหมครับสเต็ปแรกข้อมูลมาก่อนครับ สเต็ปต่อไปก็คือรายงานตกลงรายงานตอนนี้เราสนใจที่ไหนครับชื่อผู้ขายกันเลยครับยอดนี่วิธีการเล่น Pivot t a เตเตอบโจทย์ได้แล้วครับเลือกช่องใดช่องหนึ่งครับอินเสิร์ตไพเลยครับเลือกอะไรครับโอเคไม่ต้องอ่านก่อนครับรายละเอียดค่อยๆดูกันไปครับ ทุกคนสนใจเฉพาะ key information เพราะนั้นคอนเซปต์เริ่มต้นของ Pivo t ก็คืออะไรฮะเลือกเฉพาะสิ่งที่อยากดูนี่พอทุกคนเลือกเสร็จแล้วก็นั่นเลยครับดูสิครับเราก็ได้ผลลัพธ์แล้วครับว่าชื่อผู้ขายแต่ละคนขายได้ยอดรวมเท่าไหร่ถูกต้องไหมครับต่อไปถ้าเราอยากดูอะไรเพิ่มเติมเช่นชื่อสินค้าทุกคนดูสิครับชื่อสินค้าเพิ่มมายัางครับเพิ่มมาแล้วครับผมโอ้โหรายงานทําไมมันเร็วอย่างนี้ไม่อยากดูก็เอาออกครับเห็นไหมครับจุดเริ่มต้นก็คือเลือกเฉพาะสิ่งที่อยากดู พอเราดูเสร็จแล้วทุกคนดูต่อสิครับสเต็ปต่อไปอยากได้อะไรอีกเช่นผมบอกว่าเฮ้ยผมอยากได้ชื่อสินค้าอยู่ข้างบนชื่อผู้ขายได้ไหมอ่าบางคนบอกว่ามองไม่ออกครับอาจารย์เฮ้ยผมมองไม่เห็นหัวตารางอย่างเช่นตอนนี้ก็คือเรียกว่า layout ใช่ไหมครับส่วนตัวนี้คือรายงานเนาะทุกคนอย่างนี้ผมบอกว่าอยากเอาหัวตารางเนี่ยมาโชว์ที่โลราเบลทาไมดีครับทุกคนให้ไปที่ดีไซน์เนี่ยแสดงว่าไปวอลเทเบิลเนี่ยเวลาที่เราทําเสร็จแล้วต้องมาที่ดีไซน์เพื่อปรับมุมมองให้มันสวยขึ้นดูดีขึ้นนะครับ พอผมเลือกเสร็จปุ๊บนี่ทุกคนอย่าลืมคลิกที่นี่ครับรีพอร์ตเลเยอร์ครับมันจะช่วยในการแสดงผลได้เป็นอย่างดีนี่ทุกคนดูผมสินี่เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับนี่คือคอนเซปต์ของไพว o t เทเบิลหนึ่งก็คืออะไรครับเลือกสิ่งที่อยากดู2ก็คืออะไรครับปรับดีไซน์แล้วก็ปรับอะไรครับรีพอร์ตเลเยอร์เนี่ยทุกคนเอาคอนเซปต์นี้ไปหากินได้แล้วตอนนี้นะครับส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยๆดูผมต่อเลยสมมติผมอย่างนี้ผมต้องการปรับเลเยอร์เพิ่มเติมเข้ามาเล่นแถวนี้นี่ฮนะเอาชื่อสินค เอาชื่อสินค้ามาก่อนนะมนี่คือความหมายของไพหวอดไพวอดก็คือคุณมาหมุนต่อก็ได้นี่คุณหมุนเพื่ออะไรครับ เพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสําหรับคุณนะถ้าคุณชอบแบบนี้คุณก็โอเคแบบนี้ครับคุณไม่ชอบก็ลองย้ายดูเอาย้ายมาตรงนี้บอกว่าฟิลเตอร์อ๋อฟิลเตอร์เอ็นชัดเจนก็คือฟิลเตอร์ทางรายงานนะสังเกตไหมครับถ้าเราต้องการเคลียร์ฟิลเตอร์ก็น่าจะยกเลิอกอะไรครับอ่าไม่ใช่เลือกอ๋อใช่ไหมครับตกลงขอแค่ใช้เมาส์เป็นแล้วก็สังเกตแล้วก็ย้ายไปย้ายมาหมุนไปหมุนมานั่นคือความหมายของไฟฮอดถ้าเราสงสัยว่าแต่ละส่วนคืออะไรไม่ต้องจําครับหมุนไปหมุนมาครับสังเกตไหมครับที่เหลือเอาาเเเเอออออาากกรรรสััััังงตตตไปบบบวลลยคคคคช่นนม์ื ดูจากบนลงล่างก็นี่ไงดูจากบนลงล่างเห็นไหมดูจากบนลงล่างต่อไปโลคืออะไรครับชื่อผู้ขายก็ดูจากซ้ายไปขวาไหมครับนี่ไงครับส่วนตรงกลางก็คือตัดกันนีฮะ สังเกตไหมครับไปบนเตเบิลถ้าเราวาง3ส่วนเหมือนผมมันเหมือนเราตัดกันแล้วก็อะไรครับตรงกลางก็คือตัวเลขสรุปส่วนตรงนี้ก็คือตัวประกอบนี่คือตัวประกอบนี่แล้วแต่เรามองเห็นเหมือนผมหรือเปล่าก็แล้วแต่นะครับถ้าเราสงสัยว่าอาจารย์ทำไมไม่วางตรงนี้คุณก็วางให้หายสงสัยสรุปเริ่มต้นถ้าสงสัยเล่นให้หายสงสัยครับเล่นแบบผมเลยครับทุกคนก็จะรู้สึกว่าอ๋อรายงานหมายถึงอะไรรายงานมันต้องซัมมารีสั้นๆแต่ชัดถูกต้องไหมครับพอคุณวางเสร็จอ่าบางคนชอบแบบนี้ครับก็วางแบบนี้พอวางแบบนี้ปุ๊บมันโชว์อะไรครับมันโชว์ ได้ซับทัวเทลเพิ่มเติมไหมอาก็เลงดีครับที่ไหนครับชื่อผู้ขายคลิกขวาต่อเลยครับนี่ฮะพอคลิกขวาเลือกนี้ครับฟิลอะไรครับฟิลเซตติ้งนี่เราก็จะมาเจอกันอะไรครับซับทัวเทลเพิ่มเติมไหมอาเพิ่มเติมเช่นอยากดูซ้ำเขาเอเ์เรตเอาโอเค ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับนี่เป็นการดูรายละเอียดว่าชื่อผู้ขายแต่คนขายได้ยังไงบ้างซัมเขาเอลเลดแม็กมินอย่าลืมนะคลิกขวาเลือกอะไรครับฟิล์เซตติ้งเพื่อไปปรับซับย<ๆ>์ทัวร์เพิ่มเติมแล้วก็แล้วแต่เรามองเห็นเลยนะครับนี่ฮะคอนเซ็ปต์คือง่ายมากเห็นไหมฮะคุณอยากจะเปลี่ยนจากซัมเป็นเขาไหมเอาก็คลิกขวาแถวซัมนี่ไงเปลี่ยนเป็นตกลงอยากได้อะไรเพิ่มเติมมาเลงเหมือนผมแล้วคลิกขวาเลยครับผมเห็นไหมฮะคุณอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมเช่นอ,อยากดูยอดหลายๆแบบเช่นย,ยอดที่1แม็กยอดที่2ซั ยอดที่3เอเวอร์เรสคุณก็ลากวางก่อนลากวางเสร็จถ้ามันงงอถ้ามันงงก็คือจับโยนออกไปถ้างงก็จับโยนออกไปเสร็จแล้วทุกคนก็อะไรครับคลิกขวาแล้วก็เลือกอะไรครับเอาซ้ำที่เหลือเอาใหม่สิครับผมลากไปวางครับลากไปวางครับแล้วที่เหลือทําไมต่อครับคลิกขวาเปลี่ยนฟังก์ชันครับผมคลิกขวาเปลี่ยนฟังก์ชันแล้วทุกคนก็จะตอบได้แล้วครับที่เหลือค่อยมาปรับแต่งหัวตารางเอาเห็นไหมทุกคนก็สามารถเล่นได้โดยง่ายๆแบบนี้เลยครับผมถ้าอยากเอาออกก็อย่าลืมจับโยนออกไปนะครับแล้วแต่เราครับ ต่อไปผมเอายอดมาวางใหม่สิครับผมอยากได้ตรงนี้เป็นเปอร์เซนต์ออฟยอดอ่าเอาเปอร์เซนต์ออฟยอดอ่าแล้วก็ใส่หวัวกับกรอนก่อนแล้วกันนะจะได้รู้ว่าเราทำอะไรนะเปอร์เซนต์ออฟอ่าแวร์ทั้งทั้หรือว่าทั้งทั้อะไรก็แล้วแต่นี่ ผมก็เลือกเลยครับคลิกขวาเลยครับนี่ฮะ show value add ครับ percent of grand total เสร็จเรียบร้อยไม่ต้องไปตั้งสูตรเห็นไหมครับเมื่อเราวางผลลัพธ์เสร็จแล้วที่เหลืออยากได้อะไรเพิ่มเติมตรงไหนคลิกขวาเช่น fill setting เพื่อปรับ sub total ต่อไปครับคลิกขวาเพื่อเปลี่ยนอะไรครับฟังก์ชันว่าจะเอายังไงต่อไปครับคลิกขวาเพื่ออะไรครับ show value แบบไหนนี่ฮะเริ่มต้นเล่นแค่นี้เราก็หากินกับไฟวั t เตอรเบิได้แล้วเห็นไหมครับผมส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างนี้ครับผมจับโย่ดอบไฟเนี่ยผมเล่นอย่างนี้เอาเลยคุณเล่นอย่างนี้ครับ แล้วผมขอไปเลือกเอาวันที่ก็มาเอาวันที่ทุกคนดูวันที่นะพอวันที่เสร็จปุ๊บโอ้ยมาได้มาเป็นปีเลยเนาะ,ะที่เหลือถ้าเราสงสัยวันที่ก็คลิกขวาบนวันที่เลือกอะไรครับอันกรุ๊ปดูสิ โอ้วันที่ที่แท้จริงก็คือมันครุบอยู่เราสามารถอันครุบได้ที่เหลือถ้าเราอยากครุบอีกทีก็เล็งตรงวันที่มันผมครับคลุบอีกทีครับอยากดูเป็นควอเตอร์ก็เลือกควอเตอร์ครับเห็นไหมครับทุกอย่างถ้าข้อมูลโอเครายงานข้อโอเคตอนนี้ครับคุณอยากจะดูเป็นปีด้วยก็อะไรครับครุบอีกทีครับก็เลือกเป็นอะไรครับเยียร์โอ้ผมก็ได้รายงานออกมาแล้วตรงลงตรงนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับไตรมาสหรือควอเตอร์อะไรก็มาเปลี่ยนต่อถูกต้องไหมครับนี่ไตรมาสโอเค นี่คือคอนเซปต์ของ p i ว o ตเทเบิผมขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะสเต็ปแรกคืออะไรครับเลือกเฉพาะสิ่งที่สนใจ2ก็คืออะไรครับหมุนครับเพื่อหาคําตอบที่ต้องการที่ดีที่สุดครับ สามครับการสังเกตก็คืออะไรครับนี่คือตัวเลขสรุปส่วนที่เหลือคือตัวประกอบแนวตั้งตัวประกอบแนวนอนดูจากซ้ายไปขวาตัวประกอบฟิลเตอร์เอาไหมส่วนที่เหลืออยากได้อะไรเพิ่มเติมคลิกขวาครับผมเลือกอะไรครับกรุ๊ปเช่นปรับกรุ๊ปวันที่นะครับอยากได้อะไรเพิ่มเติมครับอ่คุณอยากได้ที่เยร์เพิ่มเติมอ่าเลงที่เยร์ก็ได้เลือกอะไรครับฟิลเซตติ้งนะครับและคุณอยากดูเป็นซับทั้งหมดไหมคุณก็เลือกซับทั้งหเป็นของคุณก็ได้โอเคดูผลลัพธ์ครับเห็นไหมฮะเราสามารถคลิกขวาเพื่ออยากได้อะไรเพิ่ม อยากจะเปลี่ยนการโชว์เป็นอย่างอื่นข้อน,นี้ฮะโชว์ value add ครับและทุกคนอย่าลืมครับก่อนจบรายงานให้ไปที่ไหนครับดีไซน์แล้วก็เลือกอะไรครับนี่เลือกรูปแบบครับแล้วก็อะไรครับอย่าลืมปรับอะไรครับปรับเลเยอร์ครับที่เหลือก็อนั่งเล่นนะครับซับตัวเท่าไม่อยากได้ก็นี่ไหนะคุณก็ปรับได้นะตัวลงแล้วการใช้ไพ่ o อตเทิลบลนี่คือภาพรวมทุกคนลองทบทวนคลิปนี้ดีๆทุกคนก็จะได้ไอเดียการปรับใช้ไพ่ o อตแล้วครับผมต่อไปผมลองกลับไปลองทําอีกสักตัวอย่างดีกว่านี่แล้ถ้าเบของผมใช่ไหม ผมอยากจะดูยอดเป็นช่วงสมมติอ่ะผมก็เอาเฉพาะยอดก็ได้ไปเล่นครับลองอินเสิร์ตแล้วก็ไปวอร์ดโอเคนี่ผมก็เลือกยอดอย่างเดียวก็ได้รลองเล่นดูครับเอายอดมาไว้ตรงแวร์ลูอันหนึ่งทษทีครับเอายอดไปไว้ตรงแว l u ลูอันหนึ่งแล้วก็เอายอดไปไว้ตรงโลอันหนึ่งแล้วกคนเล็งที่ยอดที่อยู่ในแนวโลแล้วคลิกขวาเลือกคําสั่งกรุ๊ปเราก็สามารถจัดกรุ๊ปได้เองก็ได้ตัวเลขก็ได้แล้วก็อย่าลืมไปปรับที่ไหนครับดีไซน์แล้วก็อะไรครับเลเยอร์ out, อ่า เลยเอาใจเอาเงยคับเอาเลือกมาที่เหลือก็เนี่ยเลยเอามาปรับตอยนะครับนี่ที่เหลือถ้าเราต้องการปรับช่วงตัวเลขก็คลิกขวาเลือกอะไรได้เหมือนกันครับกรุป๊ปแล้วก็มาเมคตัวเลขกันได้เช่นเอาสักเริ่มสักเท่าไหร่ดีครับสักห้โอเคไหมแล้วก็จบที่เท่าไหร่ครับเรามาปรับตัวเลขได้ต่อเนี่ยคุณนั่งเลขอย่างนี้ต่อครับห้าพันห้าพันอะไรก็ว่าไปใช่ไหมอ่าเสร็จแล้วก็โอเคเฮ้ hey. นี่ครับวิธีการประยุกต์ใช้ไฟวอส่วนสุดท้ายครับอยู่ที่เราว่าอยากโชว์เป็นกราฟไม่ถ้าอยากโชว์เป็นกราฟก็ไปที่ไหนครับ insert และข้อกราฟเรื่องกราฟมาลําดับสุดท้ายเห็นไหมครับผมคอนเซปต์ของไฟวอก็คือง่ายและเร็วสังเกตมากกว่าจําจํานิดเดียวที่เหลือใช้เมาส์9 9 9 9แล้วทุกคนจะประสบความสําเร็จในการประยุกต์ใช้ไฟวอรเทเผมเชื่อมั่นอย่างนั้นเลยครับ